ยัง สวัสดีค่ะ
ถูกแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> จะแกล้งจะแกล้งอ่ะลองดิอ่ะเปิดดิ
เอา โอเคอ่ะเอาใหม่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ RAKHANG ข้างฝาทำอะไรแดกนะคะวันนี้เราเปลี่ยน location ใหม่มาเป็นข้างบ้านบรรยากาศข้างบ้านปูเสื่อนั่งกันแบบบ้านๆอันนี้คือ
ล่ามไงแปลเป็นล่าม
เป็น ล่ามหมายถึงลุ่มล่าม
ใช่มันก็ หมายถึงว่า
วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เมื่อก่อนน่าจะเป็นล่ามมาเป็นโซ่ก่อน ไม่เล่นดีกว่ามันรู้สึกแบบ
เล่นเลยไปเรื่อย
ถดถอยไปเยอะเลยช่วงเนี้ย
หมายถึงอายุ
โอ้ทุยหมายถึงมุก
อ๋อหมายถึงมุก
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพูดเลยเดี๋ยวพี่เป็นล่ามเอง
อ่ะ หมายถึงจะเป็นล่ามใช่ไหมอ่ะสมมตินะ
อ่ะ
อ่ะมาต้องแปลให้ได้ทุกคำพูดเลยนะ
โอ้ยสบาย
อ่ะสมมติเอาใหม่นะคะ
อ่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง RAKHANG ข้างฝาทำอะไรแดกวันนี้เราเปลี่ยน location มาเป็นข้างบ้านนะคะปกติเราจะทำในครัวนะคะวันนี้เรามาทำกันนอกบ้านนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะทำส้มตำปูปลาร้าอะไรเดี๋ยวอันนี้คือ
ปูปลาร้าไงส้มตำส้มตำใช่
อ๋อนี่คือ
ส้มตำส้มตำห้ามตำต่ำ
อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เหรอเฮ้ยอย่างนี้
อย่าง ไม่ใช่
อย่างนี้นะโอเค
อ่ะมันเป็นอาหารที่คนเขากินกันตลอดมันไม่มีตกยุคตกสมัย
กัน ใช่แล้วนะครับผมมันเป็นคือส้มตำพริก100 เม็ดนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองชิมกันดูว่าจริงๆไอ้ส้มตำพริก100 เม็ดเนี่ยมันเผ็ดอย่างที่เขาว่ากันจริงๆไหมอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆมันเผ็ดแค่ไหนไอ้ส้มตำพริก100 เม็ดเนี่ย
แล้วมันจะกินได้ไหม
แล้วมันจะกินไม่รู้แล้วอากาศบ้านเราแม่งร้อนด้วย
เออ ใช่
เดี๋ยวมาลองดูกันวันนี้เดี๋ยวจะให้แพรเป็นคนตำแล้วกันแล้วผมเป็นคนจับครก
อะไรจะ เป็นลูกมือ
<laughs> เป็นลูกมืออะ
ช่วยหยิบจับโอเคไหม
ได้ได้สบาย
ได้วันนี้เราจะมาทำส้มตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า
อ๋อ
พริก100 เม็ด
นี่คือพริก100 เม็ดทั้งตะกร้าเรียกคือแบบ เห็นแล้วก็แบบเอ้ยมันจะกินได้ไหมเนี่ยเคยกินเหมือนกันเนาะปกติมากสุดก็10-20
โคตรอ่ะ ขึ้น ใช่
เม็ด
ใช่แล้วไปลุยกันทำกันเลยดีกว่า
ไป
ไปอย่างแรกยังไง
อย่างแรกเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพี่จับกล้องดีกว่าเร็ว
โอเคเราก็ต้องใส่พริกไปตำก่อนใส่หมดนี่เลย
ใส่บนนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะคะแล้วเราก็ตำ คือแบบแค่พริกอะครึ่งครกไปแล้วอะ <laughs> จริงๆครึ่งครกเลยตอนนี้ตำจนกล้ามขึ้นแล้ว
เฮ้ย ข้ามแขน
ใช่กล้ามแขน นี่มาดูคือแบบนี่คือ ครึ่งครกอะ
แสงไม่เห็นอะ
พริกก็คือครึ่งครกแล้ว
แดงเหมือนลิง <laughs>
แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปกระเทียมสนใจอยากตำไหมมาโชว์หน่อยดิมา
นี่นะคะจะพามาตำนะคะพริกนะคะ100 เม็ดนะคะตำค่ะนี่ปวดแขนใช่ไหมคะในที่มาเปลี่ยนเนี่ย บ้าบอกระเทียมละเอียดแล้วใส่อะไรอีกคะใส่มะนาวมะนาวเดี๋ยวนะปั๊บหั่นปั๊บ ใส่ไปนี้ได้ใช่ไหมคะ พี่ว่าหนูมาตำดีกว่าค่ะกูจับกล้องเหมือนเดิมดีกว่าไม่น่ารอดค่ะ
สองมือได้ปะ
ตำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
ตามแบบเซ็กซี่
อันนี้ไม่เรียกเซ็กซี่เรียก
เรียกว่า
แหละ
หมายถึงคนโอนจะวิ่งไปละ
คนอื่นวิ่งไปเมื่อกี้
วิ่งไปแล้วเนาะใช่หนูเนาะสบายใจหน่อยนึกว่าหนูไม่งั้นเครียดตายเลยนะ คือเห็นสีแล้วแสบมากเลยตอนนี้
แสบปาก
แสบแห่ แห่คืออะไรอะแสบแห่ อย่างเงี้ย
ภาษาอังกฤษมะนาวเรียกอะไร
เรมอน
เฮ้ยได้นี่หว่า
อ้าวโอ้โหนี่บอกเลยภาษาอังกฤษโหครูนี่ชมมาก
โอ้ยเรียนเก่งเกรดสี่เกียรตินิยม
เฮ้ยนภิษนี่เป็นเด็กดีนะเนี่ยช่วยครูยกหนังสือจากรถขึ้นมา
อันนี้มุกเหรอ
ไปใส่ประมาณเมื่อกี้ใส่ประมาณ2ลูกนะคะแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ปลาร้า
ว่าจะไม่เล่นนะเนี่ยน้ำปลาร้า ขอนัวเลยใช่ปะ
นัวเลยชอบแบบ
มา เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะนี่คือน้ำตัดหวานนิดนึงส้มตำปลาร้ามันไม่ต้องหวานมาก ใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยเพื่อความสีสันที่มันน่ากินแล้วมันจะได้อรรถรส
หนูพูดว่าใส่อะไรมั่งเดี๋ยวพี่จะเป็นล่ามนี่
ใส่มะเขือเปราะ แปะ กระเทาะหน้าแว่น <laughs> พายเรืออกแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้อง อะไร ไปเรื่อย
เป็นล่ามเป็นล่าม
เป็นอ๋อแต่หนูว่าตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ลุ่มล่ามละ <laughs> เหมือนแบบวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่าไม่มีนะดีกว่าไม่มีกว่าข้าง
นี่โอ้โหพูดเหมือนแบบชีวิตนี้ขาดพี่ไม่ได้แล้วอะ
ๆเสียปะ ขาดได้ไหม
ไม่ได้หรอกขาดพี่ไปเหมือนใจจะขาดเพราะหัวใจหนูอยู่กับพี่หมดแล้ว ทั้งตัวและหัวใจตับไตไส้พุงหมายถึงขี้เยี่ยวด้วย <laughs> อยู่กับพี่หมดเลยอันโอ้ย
เป็นล่ามไง
แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศนะคะอันนี้เขาเรียกมะเขือเทศสีดาอะไร
เกิดเทศเกิดเทศ
เล่นทุกคลิปคลิปไหนมีมะเขือเทศจะต้องเล่นเดี๋ยวนะ
ต้องบอกว่าเด็กๆนะครับถ้าดูนะฮะอย่าไปทำตามนะเพราะว่าพริกมันเผ็ดมากเอาไว้ให้
มันเยอะมากๆโตกินเผ็ดได้
เขาเรียกอะไร โตหน่อยกินเผ็ดได้หน่อยมากๆหน่อยก็ค่อยไปทำนะอันนี้ผมเห็นใน channel ต่างๆเขาทำเว้ยแล้วผมอยากรู้มันเผ็ดจริงป่าวะหรือว่าแบบมันแค่แบบ acting 100 เม็ดไม่เผ็ดแต่มากสุดเห็นมีคนทำ1,000มั้ง
โอ้1,000เลยเหรอ
หรือมากกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าแต่ขอลอง100ก่อนถ้า100ยังไม่เผ็ดเดี๋ยวจะเพิ่มไปเป็น300 700 900 1,300 1,500เสร็จยัง
เสร็จแล้วตอนนี้ได้ที่มาก
โอเคเดี๋ยวคลุกในนั้นเลยให้เห็นพริกกันไปเลยเดี๋ยวจะหาว่า
อ่ะ
RAKHANG ข้างฝา ทำไม่จริงดูให้ดูความแดงพริกเห็นไหม
คือแบบมีแต่พริกอะ
ตักมาก่อนตักมาก่อนให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เอาวะเดี๋ยวต่อไปเราจะเอา
มะละกอ
ลงไปคลุกเคล้านะฮะ
คือแทบจะไม่เห็นเส้นมะละกอเลยอะ
แดงมาก
คือเห็นแต่พริกอะ โอ้ my god คือแบบนี่มะละกอลูกหนึ่งอะดูดิ อุ้ยเห็นแล้วแบบดูสิวันนี้มีไปโรงพยาบาลกันบ้างอะ คือไม่เห็นเส้นมะละกอกินส้มตำอย่างเดียวมันไม่อร่อยมันต้องมีเครื่องเคียงด้วยผักที่คุณคู่ควรขนมจีนที่คุณคู่ควรมีหนังไก่ด้วยแล้วก็มีแคบหมูเหมือนเอามากินแก้เผ็ดเอากันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ ไม่คือต้องบอกว่าอย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะพริก100 เม็ดผมบอกเลยนะว่ามันไม่ได้แบบแก้เผ็ดอะไรได้ขนาดนั้นหรอกเว้ยแต่ว่าเราก็เอามากินแบบเผื่อให้มันอร่อยด้วยเว้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยจะเป็นไรท้องกับท้องบอกว่าเนี่ยเผ็ดๆขนาดเนี้ย
มันต้องแสบท้อง
เออ
โห ส้มตำปูปลาร้าพริก100 เม็ดโอ้ดูสีดิ แค่เห็นสีก็เหงื่อแตกแล้วอะ
จริงว่ะ
โอเคเราไปลองกินกันว่ามันจะซีซาสักแค่ไหนไป
มาครับผมนะมาชิมกันนะฮะต้องบอกว่าคือพริกมันแดงมากนะเว้ยดูดิ เห็นปะนี่100 เม็ดจริงๆนะครับผมนะฮะนี่คือแบบไม่เคยกินมาก่อนเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่เผ็ดนะผมจะทำ200 300 400 500จนไปถึงพริก10,000 เม็ดอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับ
เหมือนตักพริกกินเล่น
คำเท่านั้นมันไม่เรียก challenge นี่ต้องคำขนาดนี้เนาะ
คือเหมือนกินพริกอะ นี่เราเพิ่งเคยกินเนาะคนอื่นเขาก็กินกันแบบ150 200 300 เม็ด
ของเรา
แข่งกินกันเป็น challenge อะไรอย่างเงี้ยแต่เราลอง100ก่อน ถ้าเรายังดำเนินชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่แสบท้องเราก็ <laughs> จะทำ200 เม็ด 300 เม็ดไปเรื่อยๆลองดูว่าเราจะกินได้แค่ไหนที่แบบกินไม่ได้เลยอ่ะ
คำแรกก็เผ็ดแล้ววะ
คือแบบตอนนี้รู้สึกลามไปที่หูแล้ว
เผ็ดเหรอ อ้าวที่คงที่กากไม่มี ที่กากไปลงไหนก็เจอแต่พริก
คือเหมือนกินพริกเล่นเอาง่ายๆ
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีคลิป200เมตร300เมตรต่อไปนะตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวแล้วอะ
ทุกคนที่เขากินพริกเก่งๆแบบ
สูงฮกเลยอะช่องที่ทำ300 400 500จนพันนึงอะแม่งเผ็ดชิบหาย
น้ำตาไหล
เรามาแข่งกันน้ำตั้งอยู่นี่ใครกินน้ำก่อนแพ้
ลืมจะดูดน้ำยัง
กินไหมยัง
ลืม ใครกินน้ำก่อนถือว่าแพ้
พี่กินคำหนึ่งหนูกินคำหนึ่งสลับกันพี่กินไปแล้วตาหนู
อะไรอะ คำใหญ่หรือคำเล็กอะ คำธรรมดานะ
แต่พี่ปะ
อืม
แค่กินคำน้อยมากอ่ะ
อืม
ไม่โกงพี่ป่ะ
หนูปากน้อยอะ
แต่พี่
ปากให้ ยัง น้ำไหม น้ำไหม เดี๋ยวสำลักนะ
ไม่ยอมแพ้
ถึงก็สำลักกันเลย
ตายอ่ะ
ใช่ รู้เลย
ตาหนู
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กินน้ำไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแพ้
กินตอนไหนวะ
ร้องไห้ทำไม น้ำตาไหลอ่ะ
กินตอนไหนวะน้ำอยู่นี่ไปกินได้ไง
นี่ เมื่อกี้พี่กินอันนี้
อ้าวเหรอ ยอมแพ้ก็ได้ไม่ไหวเผ็ดจริง
แพ้อะแพ้ตลอดเลยโอ้อ่อนมาก
ไม่ไหวว่าเผ็ดจริงว่ะ น่ารัก
เป็นผู้หญิงเขินเลยเป็นผู้หญิงเขินเลย เห็นเนาะ น้ำตาไหลอ่ะ
เผ็ดจริงนะครับเผ็ดจริงยอมรับเผ็ดจริง
ร้องไห้เลยอ่ะอ่อนอ่ะ
ไม่ไหวว่ะเผ็ดมาก
ตาไหลเป็นทางอ่ะ
เดี๋ยวลองหน่อยลองให้ดูหน่อยอันนี้ผมจะให้น้องชายผมนะครับมาลองชิมดูว่าคำแรกจะเป็นยังไงนะครับคุณพูนเลยเฮ้ยโอ้
กลัวกลัว
อะไรอ่ะนี่ดี พูนหน่อย
หืม น้ำลายจะไหล หืม
กินเอา เป็นไง
ถือว่า
พี่อีกคำ
ยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เฮ้ยอีกคำดิ
เฮ้ย
ของต้องลองเผ็ดสักแค่ไหนวะ
พี่เบลน้ำตาไหลอ่ะ
ยังอยู่มั้ง
ยัง
อ๋อมาอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ยังเอ้ย สองคำแล้วสองคำแล้ว
ได้
เอ้ยเอาอีก
คำที่สามนะครับ
เริ่มยัง
สามคำ
มันเริ่มร้อนแล้ว
<laughs> ได้ปะ
มาแล้ว
พอใช่ไหม
หาน้ำกินก่อน
โอเคครับผมเอา
เหมือนแกล้งน้องอ่ะ
เหมือนแกล้งน้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่อง RAKHANG ข้างฝาอย่าลืม
เหมือนแกล้งน้อง อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เฮ้ย ตลอดเลยทุกคลิปเลยอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพราะว่า
กดติดตามด้วย
ใช่กดติดตามช่อง RAKHANG นะคะต่อไปเราจะทำคลิปอะไรอาจจะแบบเฮ้ยโผล่มาพริกแบบ1,000 เม็ดหรือแบบสักกิโลนึงครึ่งกิโลอย่างงี้โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับคุณหน่อยแทนหน่อย
สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย งัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดแหม
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เปล่าชอบชอบ
ไปแล้ว
<laughs> ปะ